สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาชมสองหนุ่มอาบน้ำนะครับผมยามเช้า อาบน้ำถูต้นไม้นะครับ ถูต้นเดียวกันด้วยนะครับ คุณพ่อก็ฉีดน้ำให้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงพายุเข้านะครับ ก็มาอาบน้ำกลางสายฝน พอเปียกน้ำก็จะคันนะครับคันก็จะได้ถูต้นไม้ ถูไปด้วยกินไปด้วยนะครับ นำโชคก็ไปหากินพวกเถาวัลย์นะฝั่งนู้น ส่วนพี่ใหญ่ก็ดื่มน้ำนะดื่มน้ำ ว่าโดนฝนอย่างนี้ก็จะคันนะครับผม ช่วงเช้าๆเราก็จะอาบน้ำแล้วก็ให้ถูต้นไม้แบบนี้นะครับ แล้วก็พาเดินนะครับพาเดินออกกำลังกาย ก็เข้าไปอยู่ในโรงนะครับ เพราะช่วงนี้ จะไม่ได้ผูกป่าเพราะว่าฝนตกนะครับ เขาก็จะฉีดน้ำให้นะครับ ส่วนนำโชคจะถูก่อนแล้ว ตอนนี้ก็ไปหากินพวกเถาวัลย์นะครับ ถูคนละต้นนี้ไม่ค่อยสนุกนะครับ ต้องถูด้วยกันนะครับผม แย่งกันถูนะครับ ถูเสร็จแล้วก็จะเริ่มเดินหากินแล้วนะครับ ถูเสร็จแล้วนะครับผม ตรงไหนที่เขาถูไม่ถึงเราก็จะขัดแต่งให้อีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมก็ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามช่องน้องจอกาด้วยนะครับ สวัสดีครับ